Team Wipeout.
แต่กดฟุกอะ คำนวณมาแล้วฮะ ก็ดูมันเป็นผู้หญิงผู้ชายว่าผมฟังเสียงมันอะ <coughs> กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันนะอยู่ผมช่องที เกม เกมไม่ใช่เกมธรรมดา มันต้องมีหนึ่งด้วยไม่ไม่งั้นนี่ช่องนี้มันจะมีห้าสิบช่องนะ ไม่ใช่ล้านล้านช่อง ว่าถ้ามีหนึ่งด้วยนี่มันจะมีช่องเดียวที่หน้าตาดีๆหน่อย คุณผู้ชมมาวันนี้เดี๋ยวผมอ่ะมีคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งเว้ยที่แบบว่ามันมีคนดูขอมาในไลน์ว่าพี่ปลอมตัวเป็น หญิงแล้วก็แบบว่า ไปแบกแรงหน่อยพี่ก็เดี๋ยวก็ผมก็ต้องลองดูอ่ะคุณผู้ชมว่ามันจะได้ไหม ป่ะ let's go เดี๋ยวเรากดกันเลยนะ ก็เลยทำให้การเล่นยังไม่ค่อยเข้ามือด้วยซ้ำเลยนะ ตอนเนี้ยจริงๆนะ พี่ก็เลยแบบว่าเล่นสะดุดตามาก สะดุดสะดุดมากเลย ก้อนโอเคหวานเจี๊ยบ อืม แม่สาวน้อยเดี๋ยวเราจะพาเธอไปได้ที่หนึ่งเองนะไม่ใช่แม่สาวน้อยดิ อันนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะไม่รู้อ่ะคนดูมันไม่บอกอ่ะ ไม่รู้อ่ะแต่คนดูขอคอนเทนต์มาอย่างเงี้ย อ๋อก็ทำไปก่อนนะ อันนี้อันนี้ก็ผู้ชายผู้ชาย คำนวณมาแล้วฮะ ก็ดูมันเป็นผู้หญิงผู้ชายว่าผมฟังเสียงมันอะ ฟังไม่ออกอะ แย่มากเลยเดี๋ยวเอาเหรียญไปให้มันก่อนมันบอกว่าอยากได้เหรียญสามร้อยใช่ไหม อยากได้เอาเดี๋ยวเอาให้สดให้ฮะ <coughs> นี่ไง
Team Wipeout.
Triple kill.
อืมรัดฟรีๆเพื่อนเพื่อนมาหน่อยเพื่อน เราจะพาไปบวชนะเพื่อน นายอยากขึ้นแรงใช่ไหมเดี๋ยวฉันเนี่ยเราจะแบกนายนะเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Quadra kill.
เกือบตายป้าโดนที่อื่นยิง
เจ็บ เจ็บหนัก
โอ้โหเพื่อนเอ้ยตาย
Dominating.
ไม่ต้องห่วงนะคนดูถ้าผมเล่นแบบว่าแบบยังไงอะเล่นแบบขาดหูขาดตาอย่าไปแปลกใจคนดู <coughs> ฟังผมนะอันเนี้ยผมเพิ่งซ่อมโทรศัพท์มาเสร็จอะ iPhone iPhone X ผมอะแล้วทีนี้ผมเล่นยังไม่เข้ามือเท่าไหร่เล่นไม่ค่อยเข้ามือเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนนอกวงก่อนดีกว่าว่า
Unstoppable. Team Wipeout.
เห็นบ้านเล่นไม่ค่อยเข้ามือเลยมันเข้ามือยากคนดูแบบว่าคนอยู่ตรงหน้าผมยิงไม่โดนแล้วแป๊บนึง
Team Wipeout.
แต่กดฟุกอะฟุกนะเพื่อนอย่าไปรายงานเรานะเดี๋ยวผมจะปรับปุ่มให้จางลงด้วยนะคนดูปุ่มผมมันเข้มแป๊กเลยอะนะ
Killing spree.
<laughs> เล่นแบบเล่นแบบชิลมากคนดู ชิลๆอ่ะแรงขึ้นก็ขึ้นลดก็ลดอ่ะช่างแม่ง <laughs> เอ้า ผมบ้าตั้งไอ้วอลหันเป็นกิโลเมตรละ ได้ เฮ้ยบ้า ติดเล่นแล้วผมอ่ะติดเล่นกันละ ผมติดเล่นแล้วเนี่ย นั่นแน่อยู่นั่นอ่ะ อ้าวเพื่อน ทำไมนายตั้งไอ้วอลแบบนั้นล่ะเพื่อน ป่ะเดี๋ยวปิดละ ไม่อยากเล่นละ เนี่ยคนดูคลิปที่ผมทำไปเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างเอาเอาเอา เขาเขาเขาชอบเราเขาอยากเขาอยากเล่นกับเราคนดู เอาเอาแป๊บนึงนะ เอาคนดู เขาชอบเราคนดูคลิปนี้เป็นไงบ้างคนดูเดี๋ยวผมไม่เล่นนะ แต่ว่าผมจะปิดคลิปแล้วก็ตัดคลิปแล้วก็นอนละคลิปนี้เป็นยังไงบ้างคนดูถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคนดู ก็คลิปหน้าใครอยากขออะไรมาก็บอกผมนะคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคนดูทุกคนบ๊ายบาย